กลับมาชมกันต่อมาเมื่อกี้นี่ก่อนเข้าเบรกครับมีขาวดำครับแปดเจ็ดอลงกรแซ่ตั้งครับอ้าวโดนขาวดำเตือนมารยาทอ้าวขึ้นเลยขึ้นเลยสุดทางตรงขึ้นเลย โอ้โหสายพินพุ่มโดนเลยครับอลงกรแซ่ตั้งขึ้นมาแล้ว อลงกรแซ่ตั้งขึ้นมาอันดับสามครับสายพินอินพุ่มโดนแล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้นี้โอ้โหสุดทางตรง หลังจากเบรกโฆษณากลับมาโดนขึ้นเลย อ่ะหนึ่งก็คือณัฐพลอลิธานนท์ครับ จุ๊บลพบุรีอันดับสองเป็น สัญญาพลเยี่ยม ในขณะนี้นะครับอันดับสามก็เป็นอลงกรแซ่ตั้ง หมายเลขสี่ครับณัฐพงษ์อลิธานนท์ อันดับสองนี่สีเดียวกันเลยคอกเดียวกัน โอ้ยสายพินพยายามมากว้าขวางดึงกลับโอ้โห ใจเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ข้างหน้าแล้วครับแต่รถรู้สึกว่าไม่ค่อยจะไปโอ้ยสไลด์เต็มแท็กเลยครับ เข้าทางตรง โอ้โหมาแล้วอลงกรแซ่ตั้ง ไล่ประกบสัญญาพลเยี่ยมแล้ว ไหวไม่ไหวครับสัญญาพลเยี่ยมตอนนี้ โดนอลงกรแซ่ตั้งประกบติด สายพินอินพุ่มก็จะเอาคืนโอ้โหแต่ละคนจิตใจตอนนี้ต้องบอกว่า ไม่ไหวแล้วครับข้างหน้า เอาเอาเบาลงไปไหนครับ สัญญาพลเยี่ยมเกิดอะไรขึ้น สะดุดเมื่อกี้นี้ โอ้ยโดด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 อ้าว โอ้ยธงเหลืองขึ้นเลยครับสัญญาพลเยี่ยม เข้าไปอยู่ด้านซ้ายครับเมื่อกี้นี้ไปยังไงเข้าขวางออกไปเลยตอนนี้อลงกรแซ่ตั้งขึ้นมาแล้วครับ อลงกรแซ่ตั้งขึ้นมาโอ้ตาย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  สัญญาพลเยี่ยมอีกแล้ว โอ้พลาดครับที่อยู่ซ้ายสุดแต่คนที่ไม่พลาดคือคนนี้ครับ หมายเลขสี่ครับ ณัฐพลอลิธานนท์จุ๊บ อลงกรแซ่ตั้งขึ้นมาเป็นอันดับสอง สายพินอินพุ่มอยู่อันดับสามขณะนี้นะครับ โอ้ยาวเลยครับตอนนี้จุ๊บบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสายพินขึ้นมาโอ้โหนี่แซงชัด คนแก่ครับจิตใจนี่ร้ายกาจ ช่องทางแค่นั้นขึ้นเลยล้อเบียดหญ้านิดนึงครับถือว่าเสี่ยงมากนะครับถ้าล้อซ้ายตกหญ้ามากนี่โดนเลยนะครับมันลื่นครับ โอ้ไฟเขียวแล้วเกิดมาโห มาโหครับไฟเขียวซ้าย เอาละสิตอนนี้เป้าหมายใครล่ะอ้าวสายพินขึ้นครับสายพินขึ้นมาได้โอ้โหหลังจากที่กล้องกลับมาจับไม่ทันสายพินอินพุ่มขึ้นมานำอลงกรณ์แซ่ตั้ง ผู้นำครับหมายเลขสี่ ณัฐพงษ์อาริธานนท์ครับบุญบางอย่าง เฮียเค ฮอตบิดดูแลอยู่นี่แหละครับอาหา ขับแรลลี่ก็ดีขับ cross country ก็เป็นแชมป์เอเชีย ณัฐพงษ์ครับ หมายเลขแปดเจ็ดครับ อลงกรณ์แซ่ตั้งเขียวอือเลยไล่อยู่ มามาจะเอาคืนจะเอาคืนโดนไปก็จะเอาคืน แม่ สายพินอินพุ่มนี่ ใจสุดจริงๆ อือหือเป็นไงครับเข้าเต็มทั้งคู่ลายเดียวกันเลย เอาละขาวดำแปดเจ็ดอีกแล้วครับโอ้ยอลงกรณ์แซ่ตั้ง จะโดนขาวดำธงขาวดำนี่คือการเตือนมารยาทนะครับแต่ถ้าดำนี่เลิก ดำล้วนๆนี่ต้องเข้าเลยนะฮะ ขาวดำครับขาวดำมีการเตือนเรื่องของโอ้ มาสุดคือการขับต้องระวังมารยาทไม่ใช่กันเขาหรือว่าเบียดเขาเข้าไป เอาลงมาลงมาย่องโอ้คันขาวดึงยาว อย่างนี้ถือว่ารอดครับไม่มีการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะ นี่ครับ เบรกเข้ามาเข้ายูเทิร์นมาดูคู่นี้กันดีกว่าโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกรอบไม่ขึ้นก็นำไม่นำก็ไล่โอ้โหเป็นไงโอ้ยอลงกรณ์มุดสายขวาเบรกล็อกครับเบรกล็อกชนะสายพินอินพุ่มเกิดอะไรขึ้น โอ้ยเบรกควันขาวเลย หมายเลขสี่บอก ฉันไม่เกี่ยวเรียบร้อยครับโอ้ยเรียบร้อยเลยครับสายพินอินพุ่ม ควันขึ้นมาตรงล้อครับเรียบร้อยเลยอลงกรณ์แซ่ตั้งขึ้นมาครับ หมายเลขแปดเจ็ดครับ สายพินอินพุ่ม หลอกเมื่อกี้นี้ก่อนมุดยาง ไอ อาร์ ซี จะเข้า เอส หนึ่ง เกิดอาการครับเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยตอนนี้จบเลย จบเลยครับเข้า เอส สอง มาเตรียมจะเข้าหักขวา โอ้ยล้อหลังหรือเปล่าหรือล้อหน้าครับมีปัญหาเรื่องยางครับว้า โอ้ย ไม่ถึงซะแล้วดวงดาวนี่ครับแน่นอนครับโอ้ยางยางยาง มิหน้าละควันขโมงเลยเมื่อกี้เบรกตรงเข้า ไอ อาร์ ซี มาดูคู่นี้กันครับ สลับเปลี่ยนวุ่นวายกันเหมือนกันครับ ใครเอ่ยน่าจะเป็นผู้ใหญ่เพิกครับ เพิกเลิกวังพงกับกิติศักดิ์ชุนจร ลงมาแล้วครับสายพินอินพุ่ม ไม่เอาแล้วกรรมการบอกหลบก่อนครับตอนนี้ นี่อลงกรณ์แซ่ตั้ง อลงกรณ์แซ่ตั้งครับ มีธงเหลืองคู่ครับมีรถจอดอยู่ให้ระวังด้วย ธงเหลืองคู่แล้วให้กับรถคันนี้ครับ ผู้นำครับหมายเลขสี่ณัฐพงษ์อลิธานนท์ ตามมาด้วยอลงกรณ์แซ่ตั้ง ถูกเตือนเรื่องมารยาทนะครับมาครับ เข้ารอบสุดท้ายครับสำหรับหมายเลขสี่ ณัฐพงษ์อลิธานนท์ จุ๊บลพบุรีครับจากลพบุรีเลิศฤทธิ์ ที่บ้านครับเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่ม มาดูคู่นี้ครับแม่ โอ้โหจับเป็นคู่คู่ไป full race ที่สนุกทุกคู่ ต้องบอกว่ารายการนี้ชื่อก็เพราะมาก คำว่า full คือเต็มเต็มครับใส่ไปเลยครับเทอร์โบเทอร์โบตั้งกันไปเราเปิดให้เต็มที่เปิดปากกันให้อร่อยกินน้ำมันเข้าไป รุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องประหยัดครับแต่งกันให้สุด หยดทุกมันมันทุกติ่ง มาหมายเลขสี่ ณัฐพลอังลิธานนท์จุ๊บครับ สตาร์ทมายาวเหยียดเลยทีดีดีเซลครับตีดีเซลจากชลบุรี เป็นที่รู้จักกันดีมากในเรื่องของการจูนปรับแต่ง มีสิงห์ให้สปอนเซอร์ด้วยนะครับหมายเลขสี่ น้ำดื่มสิงห์ดูแลแล้วคันนี้อยู่ เข้ามาจะรับธงหมากรุกรอบสุดท้ายและก็รับธงลูกเปิดไฟปั๊บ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 ชิดขวามารับธงครับกลัวจะไม่ได้รับตัวกล้องไม่เห็นณัฐพงษ์อลิธานนท์ ผ่านเข้ารับธงหมากรุกเป็นที่เรียบร้อย จบไปครับแล้วก็หลังจากแข่งเสร็จนะครับก็มีการปรับโทษฉะนั้นผลออกมาเป็นงี้ครับหมายเลขสี่ณัฐพงษ์อลิธานนท์อันดับสองเป็นผู้ใหญ่เพิกเลิกวังพงศ์อันดับสามกิรศักดิ์ชูจรอลงกรณ์แซ่ตั้งถูกปรับมาลงเป็นอันดับที่สี่ครับ นี่คือ full race ครับ ของ Nitto สาม เค คุมโทรซิ่งคาร์ไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ยังมีอีกหลายรุ่นครับติดตามชมของเราได้ทาง Motorsport Thailand ทาง Spring News สำหรับวันนี้ขออนุญาต ไปพบกับพิธีกรรูปหล่อกันที่สตูครับ เป็นไงครับ รถไม่เยอะครับแต่มันมากนี่คือหนึ่งชั่วโมงเต็มๆของ Motorsport Thailand ทาง Spring News ครับ เวลาเหลือน้อยมากผู้ชมครับอ่ะขออนุญาต ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับปตท.พลังที่ยั่งยืน โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ต การมิน และ ผู้ที่ให้การสนับสนุนทั้งในและนอกรายการผู้ชมทั่วประเทศเจ้าที่ทาง Spring News ผมนายลูกน้ำหรือบุญส่งชัยศิวทินขออนุญาตหนึ่งชั่วโมงแล้วไม่ได้เลยครับข่าวมารอแล้วขออนุญาตนะครับ โอ้ เรายังอยู่กันที่ พัทยาเหมือนเดิมนะครับตามชมสัปดาห์หน้าครับ